เรานี่เป็นคนชอบกินส้มตำไงครับทุกคนใครชอบกินส้มตำครับยกมือขึ้น แต่วันนี้เราจะมากินส้มตำมั่วอยู่ใต้ตึกแกรมมี่ครับทุกคนก็ไปดูกันเลยครับตำมา ไหนฮะ อืม โอเคครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนผม Art Saturday นะครับทุกคนวันนี้ครับผมมาทำอะไรที่แกรมมี่ครับทุกคนก็ก็ยังไม่รู้เลยก็คือร่างกายของผมครับมันต้องการอะไรที่มันแซ่บๆเข้าร่างกายครับผมอ่ะเพิ่งตื่นครับทุกคนก็อยากกินอะไรที่มันแซ่บๆครับผมชอบกินส้มตำมากครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมากินตำมั่วครับอยู่ใต้ตึกแกรมมี่ครับแต่อร่อยมากนะ ตอนที่พี่สั่งมากินอ่ะเออกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยน้ำปลาร้านี่เขานัวมากเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะเราอยากมากินเองเพราะว่าเราเราอยากกินอะไรที่มันแซ่บๆเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ข้างหลังแกรมมี่ไงเดี๋ยวไปเจอกันข้างใน ไปครับทุกคนเพราะว่าร้านตำมั่วเนี่ยก็คือเรานี่เป็นคนชอบกินส้มตำไงครับทุกคนใครชอบกินส้มตำครับยกมือขึ้น ผมเป็นคนหนึ่งครับที่ชอบกินส้มตำแล้วแบบอยากกินอะไรที่มันแบบแซ่บๆนัวๆเข้าร่างกายครับช่วงนี้ก็แกรมมี่ก็หยุดไปนะครับทุกคนเงียบเหงาเลยมึงดูดิ เงียบเหงาเศร้าวังเวงไม่มีใครเลยก็คือช่วงนี้เทศกาลปีใหม่ครับเขาก็หยุดกันไปเราไปหากินส้มตำหลังจากที่เราแบบได้หยุดยาวกันไปแล้วเราก็จะมาทำงานวันจันทร์ครับทุกคนก็ ถึงเวลาทำงานแล้วสินะพักไปนานก็ตอนนี้ผมอยากกินส้มตำมากผมไม่ได้กินส้มตำมาประมาณสัก สองวันแล้ว <laughs> นานสุดแล้วนะสองวัน แต่วันนี้เราจะมากินส้มตำมั่วอยู่ใต้ตึกแกรมมี่ครับทุกคนก็ไปดูกันเลยครับว่าจะอร่อยสักแค่ไหนแต่ทุกคนเห็นผมจากอยู่ในกล้องก็คงจะแบบเฮ้ยมันอร่อยจริงหรือเปล่าก็ไปลองกินกันเองนะครับทุกคนก็ถ้าใครมาแกรมมี่ก็อยู่ใต้ตึกแกรมมี่เลย แล้วจะเห็นเองร้านตำมั่วครับทุกคน มีร้านเดียว เดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้า โอเคครับทุกคนระหว่างที่เรากำลังจะไปกินส้มตำใช่ไหมครับก็ตอนนี้ก็แกรมมี่ก็ได้เปลี่ยนไปเยอะก็ตอนนี้ไม่มีใครเลยนะเดี๋ยวเราไปกินข้างล่างแพนไปดูเนี่ยข้างๆเลยนี่แหละ ร้านที่เราจะไปกินก็ ตอนนี้ก็ไม่มีใครครับพรุ่งนี้ก็น่าจะเปิดทำงานกันแล้วครับทุกคนวันนี้ผมต้องมากินอะไรที่มันแซ่บๆนะครับทุกคนอยู่ใต้ตึกแกรมมี่ครับก็ แต่ก่อนเราก็เคยแบบไปกินกับเพื่อนแล้วก็สั่งไปกินอย่างเงี้ยน้ำปลาร้านี่เขานัวมากเขาไม่ได้มาเป็นสปอนเซอร์ผมนะครับทุกคนก็ผมชอบกินส้มตำไงร้านไหนอร่อยผมก็ไปกินนะครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างแล้ว คนเรากำลังจะลงไปกินตำมั่วครับหลังจากที่ผมอยากกินอะไรแซ่บๆนะครับทุกคนก็เนี่ยเดินลงมาอยู่ตรงข้างล่างเนี่ยครับทุกคนก็ ต้องกินอะไรที่มันแซ่บๆหน่อยเพราะว่าอยากกินส้มตำสวัสดีครับได้หยุดไหมครับช่วงนี้ลุง ครับผมไม่ได้หยุดใช่ไหมครับยาวเลยใช่ไหมครับช่วงนี้ อ๋อ ได้หยุดพรุ่งนี้ใช่ไหมครับโอเคนี่ครับพอเราเดินลงมาใช่ไหมเนี่ยร้านตำมั่วอยู่ข้างล่างนี่ไง ผมต้องการกินอะไรปลาร้าเข้าร่างกายครับทุกคนอยากกินอะไรที่มันแซ่บๆไงกูต้องแซ่บอะวันเนี้ยผมหิว หิวข้าวด้วยนะทุกคนผมไม่ได้กินข้าวตั้งแต่หยุดงานมานะพี่ไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะกินแต่แบบแต่ข้าวเย็นอะเพราะว่าพวกเราเป็นวัยรุ่นอเมริกาครับตื่นสายครับทุกคนก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสักห้าโมงเย็นแล้วก็เราอยากมากินตำมั่วที่มันแบบแซ่บๆอย่างเงี้ยไหมร้านตำมั่วอย่างเงี้ยคงจะแซ่บมากเลยถ้าใครอยากมากินนะครับก็มาได้ครับทุกคนใต้ตึกแกรมมี่นะน้ำปลาร้าเขาแซ่บแล้วนัวมากครับทุกคนก็แล้วแต่คนชอบนะสำหรับผมอะเป็นคนที่แบบชอบกินส้มตำไงแล้วแบบเรื่องส้มตำเนี่ย อาร์ตเลย รู้ทุกอย่างร้านไหนอร่อยไม่อร่อยแต่ร้านนี้ก็คือร้านอร่อยสำหรับผมอีกร้านหนึ่งนะครับทุกคนก็ มันน่ากินไหมก็คือเนี่ยตำแซ่บเสยตำลาวยำพวกยำหมูยอคอหมูย่างเงี้ยแต่อร่อยมากนะแต่ฝั่งนี้ก็มีไงยำพวกยำรสเด็ดอ่ะก็จะมีพวกยำกุ้งสดยำขนมจีนแล้วก็ยำหมูยอยำไข่เค็มอะไรทำนองเนี้ยครับทุกคนคือเนี่ยพวกตำพวกอะไรพวกไก่ทอดเงี้ยไก่ทอดอย่างนี้ก็มี แล้วก็ โหน่ากินมาก ปลาร้าเขานัวครับ ก็ผมชอบมากเขาพี่เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะร้านนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะแต่มันอร่อย คนร่างกายของผมมันต้องการกินส้มตำที่อร่อยอร่อย ผมก็จะสั่งกันก่อนนะครับทุกคนก็คือมึงกินตำไทยใช่ไหม
ใช่
ตำไทยหนึ่งครับทุกคนตำไทยอยู่ไหนวะเนี่ยมีทั้งปลาทอดแล้วก็มีไก่ทอดน้ำปลาด้วยแล้วก็มีแกงเห็ดก็มีนะครับทุกคนก็อาหารอีสานเนี่ยก็จะรวมอยู่กันที่นี่ที่เดียวครับทุกคนถ้าไผอยากมากินก็มากินเด้อครับพี่น้องแซ่บๆตำบักหุ่งแซ่บๆเด้อพี่น้องเอาไก่ทอดได้ปะ
ได้
ไก่ทอดจานหนึ่งเนาะ
ได้
ไก่ทอดจานหนึ่งแล้วก็ตำไทย ตำไทยปูเหรอ เอาเผ็ดน้อยหรือเผ็ดมากวะเนี่ย ตำไทยเผ็ดน้อย โอเคครับทุกคนระหว่างที่รอส้มตำมาใช่ไหมครับทุกคนมันก็จะมีพวกยำยำกุ้งสดปลาร้าแซ่บครับทุกคนนี่ครับเมนูยำ อ่าถ้าใครอยากมากินใช่ไหมครับทุกคนก็มาไม่ยากครับคุณขับรถมาที่ตึกแกรมมี่ก็คือลงมาชั้นข้างล่างคือจบคุณจะเห็นร้านตำมั่วครับทุกคนก็น้ำปลาร้าของเขาเนี่ยมันนัวมันแซ่บมากครับทุกคนพี่เขาไม่ได้มาเป็นสปอนเซอร์ผมนะก็คือมันอร่อยจริงอ่ะผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินส้มตำมากครับทุกคนเป็นคนที่แบบชอบโคตรชอบกินส้มตำมากชอบกินอาหารอีสานชอบกินส้มตำทุกๆอย่างชอบกินอาหารไทยแต่ไม่ค่อยชอบกินอาหารที่ฝั่งยุโรปสักเท่าไหร่ครับทุกคนผมไม่ถนัดครับทุกคนผมต้องการกินปลาร้าครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวรออาหารแป๊บหนึ่งครับทุกคน โอเคครับทุกคนระหว่างที่ส้มตำมาเป็นเสร็จที่เรียบร้อยครับทุกคนนี่นี่คือ อ่าตำคอหมูย่างอันนี้คือตำไทยครับอันนี้คือปีกไก่อู้น่ากินมากเลยเดี๋ยวเราไปลองคอหมูย่างกันก่อนนะกันแล้วกันนะครับทุกคน ลองกันก่อนเลย เยี่ยม ร่างกายต้องการส้มตำอ่ะ อืม อร่อย มันดีอ่ะทุกคน น้ำปลาร้าเขานัวมาก นัวจริงนะ ลองตำไทยก่อน ไปฮะ นี่ครับทุกคนปีกไก่ครับโหแม่งน่ากินมากเลยกรอบๆลองดูฮะ อืม อืมอร่อย
ร้อนๆเลย
อืมน้องอร่อยจริง
ต้องชอบ
กรอบมากอืม ปีกไก่คือดีครับทุกคน อืมช้อนไม่ต้องใช้ครับทุกคน นี่ ต้องมือนี่ต้นตำรับ ต้นตำรับของเขาอ่ะต้องมือ อืมไก่นี่กรอบมากเลยร้อนๆทอดมาใหม่เลย ดู อืม อร่อย ไก่แม่งกรอบมากกรอบจริงๆอันนี้ไม่ได้อวยนะ เนี่ย ก็เห็นในกล้องอ่ะ เดี๋ยวก็หาว่า เขาจ้างมารีวิว ไม่ใช่นะ อันนี้มากินเองจ่ายเงินเองทุกที่ส้มตำอร่อยหมดครับแต่ว่าที่นี่เป็นที่หนึ่งที่อร่อย เนี่ยเดี๋ยวก็แบบมึงพูดเกินไปเพราะว่าอาร์ตไม่ใช่นะครับทุกคนก็คือมันอร่อยจริงอร่อยจริง เขาเปิดมาแล้วประมาณร้อยสาขาในสี่ประเทศนะเออต้นตำรับเลย นี่ครับคอหมูย่างครับตำคอหมูย่าง หมี่ขาวครับไม่ได้กินหรอกตากล้องวันนี้กูกินหมดแล้วกัน อืม เดี๋ยวก็หาว่ากูอีกอะ ไม่ใช่นะไปฮะตากล้องของผมครับ ลองดูฮะ
คำใหญ่ๆเลย
คำใหญ่ๆเลยซัดเต็มคำเลย อืม ปีกไก่น้องปีกไก่ปีกไก่นี่ปีกไก่นี่ กินนี่เข้ากันมากเลยลองปีกไก่ดูเป็นไงรสชาติ
อร่อยอร่อย
นัวๆปะลองปีกไก่ดูฮะกล่อง อืมเป็นไงน้อง
อร่อยสุดยอด
ไก่นี่กรอบนะ
กรอบกรอบมาก
โอ้โหโคตรกรอบเลยไก่ อร่อยเป็นไงไปครับทุกคนเราไปกันต่อเลยครับทุกคนนี่คือตำไทยนะครับทุกคน นี่ฮะตำไทยฮะตำไทยฮะ อืม นี่ฮะทุกคนไก่ทอดครับไก่ทอดเนี่ยเขาทอดใหม่ๆใช่ไหมครับทุกคนกรอบมากกูอวยเกินไปปะวะ
ไม่เชื่อก็ต้องลองมาลอง
เออไม่เชื่อก็ต้องมาลองนะทุกคนอันนี้คือแล้วแต่คนชอบนะคนไม่ชอบ ไม่ได้ว่าแต่ถ้าคนอย่างผมเนี่ยชอบกินส้มตำไงเออแซ่บๆเงี้ยผมเป็นคนที่ชอบกินส้มตำไก่ย่างมากที่สุดเลยอาหารอีสานเนี่ยแบบอาหารไทยเนี่ยผมชอบกินมากๆแต่อาหารยุโรปเนี่ยผมไม่ค่อยชอบกิน แต่นี่คือไก่ครับทุกคนดูฮะ อืม ลูกๆอืม ไก่นี่กรอบมาก อื้อหือ ติดส้มตำครับต้องใช้มือฮะขออนุญาตใช้มือนะครับทุกคน นี่ฮะแล้วแต่ครับคุณจะใช้มือ อืม อื้อหือ โคตรฟิน พี่แก๊ปพวกพี่ไลน์แมนอย่างเงี้ยพวกแพนด้าอย่างเงี้ยมารอเลยนะร้านเขาไม่ธรรมดานะครับทุกคน อืม คือดีครับถ้าเจ้าของร้านตำมั่วเห็นก็ ครั้งหน้าก็ผมมาให้ได้นะครับถ้าเป็นสปอนเซอร์ผม <laughs> อร่อยมากครับเราก็อยากมีสาวๆมานั่งเคียงข้างมานั่งกินปลาร้าด้วยกัน <laughs> เฮ้ยสักวันหนึ่งแบบชวนแบบสาวๆเฮ้ย ฮัลโหลน้องมากินแบบตำมั่วตำใต้ตึกแกรมมี่ไหมอย่างเงี้ยอร่อยนะอย่างเงี้ยเขาก็คงจะบอกว่าแทนที่มึงจะพากูไปตึกใบหยกตึกสูงๆชมวิวดาดฟ้ามึงชวนกูมากินส้มตำ
พี่เข้าตรงนี้ไหม
<laughs> สาวๆมันคงจะงงอะเดี๋ยววันหนึ่งครับทุกคนผมจะหลอกสาวๆมากินตำสาวๆก็คงจะงงใช่ไหมแบบมันแบบว่าเฮ้ยมึงชวนอะไรมากินส้มตำแทนที่จะแบบพาไปตึกใบหยกสูงนั่งกินอาหารที่มันแบบอร่อยอร่อยแล้วแบบชมวิวนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยอะไรชวนมากินส้มตำ <laughs> แล้วใครจะมากับกูเนี่ย
เนฟก็
อาหารไทยเนี่ยมันเป็นอาหารที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็พวกส้มตำพวกอาหารไทยของบ้านเราอย่างเงี้ยมันก็อร่อยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับทุกคนนั่นแหละครับทุกคนผมก็เลยอยากชวนสาวๆมากินส้มตำกับผมครับทุกคน <laughs> สาวๆไม่คงจะงงถ้าใคร อยากกินอะไรที่มันแซ่บๆหนึ่งต้องยำส้มตำ ต้องคิดถึงอยู่แล้วถูกไหมโอเคครับทุกคนระหว่างที่เรากินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนก็ไม่เหลืออะไรเลยนี่คือตำไทยนี่คือตำหมูยอเอ้ยไม่ใช่ตำคอหมูย่าง
ตามคอหมูย่าง
อันนี้ปีกไก่ครับทุกคนก็หมดเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนก็อิ่มอร่อยเป็นที่เรียบร้อยอร่อยก็ถ้าสาวๆคนไหนอยากมากินส้มตำกับผมก็เดี๋ยวผมจะชวนมากินนะครับทุกคนก็ร้านตำมั่วใต้ตึก GMM แกรมมี่ครับทุกคนก็อร่อยนะสำหรับผมนะร้านไหนที่ส้มตำที่มันอร่อยผมก็จะไปกินครับทุกคนผมชอบกินส้มตำไก่ย่างไงพวกอาหารไทยพวกลาบก้อยน้ำตกอะไรทำนองเนี้ยก็คือเป็นคนที่ชอบกินอาหารไทยมากแต่ไม่ค่อยถนัดอาหารยุโรปสักเท่าไหร่ครับทุกคน โอเคครับทุกคนผมจะกลับแล้วครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนกดติดตามกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งกดกระดิ่งกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับทุกคนไว้เจอใหม่ <laughs> ไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน อี พี หน้าครับ อี พี นี้ไปละบ๊ายบายฝากร้านตำมั่วใต้ตึก GMM แกรมมี่ด้วยนะครับทุกคนก็ถ้าเจ้าของมาเห็นก็สปอนเซอร์เขาได้ครับทุกคนเออนั่นแหละผมรอสปอนเซอร์จากเจ้าของร้านตำมั่วอยู่นะครับบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้า